แทรกเตอร์มือสองจัดโปรเลขเก้าครับ <laughs> แทรกเตอร์มือสองครับ สภาพดีทุกคันนะครับ จัดโปรเลขเก้านะครับ จัดยังไงนะครับอ่ะ จัดยังไงราคายังไงนะครับ ก็ตาม ทุกคันที่ร้านก็จะจัดโปรที่ลงท้ายด้วยเลขเก้าครับ คันที่ถูกสุดนะครับหกเก้าเก้านะครับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบ บาทนะครับอ่า มันมีอย่างนั้นด้วยหรือ <laughs> อ่ะจัดโปรเลขเก้านะครับอ่ะลองดูนะครับเผื่อลูกค้าเผื่อ เอฟ ซี สนใจอ่ะดูกันนะครับอ่าเริ่มต้นด้วยสามคันนี้เลยนะครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับชั่วโมงน้อยๆนะครับ อ่าเจ็ดร้อย หนึ่งพันสองร้อย เก้าร้อยอ่ะประมาณนี้นะครับชั่วโมงประมาณนี้นะครับจัดโปรเลขเก้านะครับใส่ชุดด้านหน้าใหม่ให้ อ่าใส่ผานหลังให้นะครับอ่าในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่านี่ตัวอย่างนะครับตัวอย่างไฮไลท์นะครับก็ขายแบบเงินสดราคาพิเศษนะเป็นจัดโปรเลขเก้าคือเป็นรถที่ไม่มีอุปกรณ์ด้านหน้ามาให้ขอ เอฟ ซี ที่เป็นเงินสดนะครับจะราคาจะถูกมากๆถูกกว่าปกติค่อนข้างเยอะนะครับอ่าเป็นโปรเลขเก้านะครับ สภาพค่อนข้างดีนะครับ อ่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะถัดถัดมานะครับก็ลงท้ายด้วยเก้าเหมือนกันนะครับปรับลดราคาให้นะครับอ่ะบางคันใช้เงินดาวที่ หนึ่งเก้าเก้า นะครับบางคันใช้เงินดาวที่สองเก้าเก้านะครับบางคันใช้เงินดาวที่สี่เก้าเก้าอ้าว อันนี้ก็คือจัดโปรเงินดาวนะครับอ่าจัดโปรเงินดาวนะครับอ่ะคันแรกเลยครับสภาพค่อนข้างดีครับไมล์อยู่ห้าร้อยนะครับเสียอ้วนจำไมล์อาจจะเพี้ยนไปนิดหน่อยนะครับ <laughs> อ่าดาวที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับอ่าเป็น วาย เอ็ม ห้าหนึ่ง เอ สภาพเกรด A นะครับคันถัดมาก็ใช้เงินดาวอยู่ที่ สี่เก้าเก้า เอาแล้วคันไหนมันจะดาว หนึ่งเก้าเก้า สองเก้าเก้ามั้งอ่ะคันที่สามนะครับ คันนี้ใช้เงินดาวอยู่ที่สองเก้าเก้านะครับจัดโปรนะครับจัดโปรนะครับใช้เงินดาวอยู่ที่สองเก้าเก้านะครับ อ่า คันที่สามใช้เงินดาวอยู่ที่สี่เก้าเก้าอ่า เดี๋ยวคันนี้ขายเงินสดราคาพิเศษอยู่ที่สามเก้าเก้าครับเป็นรุ่นห้าสิบเจ็ดแรงนะครับขายเงินสดราคาพิเศษอยู่ที่ สามหมื่น อ่า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นโปรสามเก้าเก้านะครับ อ่ะ คันนี้นะครับอ่าใช้เงินดาวอยู่ที่ สามเก้านะครับ สามหมื่นเก้าพัน นะครับเอ หนึ่งเดี๋ยวนะอ่ะเจอแล้วนะครับคันนี้ใช้เงินดาวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วหนึ่งเก้าเก้ามันอยู่ไหนไหนเดินหายังไม่เจอเลย <laughs> อ่ะอันนี้ก็ สี่หมื่นเก้าพัน เราแสดงว่าสองเก้าเก้าอยู่ในอู่นะครับกำลังเก็บงานอยู่นะครับอ่าคันที่จัดโปรดาวที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน อ่า หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับหนึ่งเก้าเก้าอ่าอยู่ในอู่นะครับเป็นรถค่อนข้างใหม่นะครับอ่าลูกน้องอาจจะเอาไปล้างไปเก็บงานรวมๆอยู่นะครับอ่ะสนใจมารับโปรนะครับดาวที่ หนึ่งเก้าเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า อ่ะแล้วก็ราคาพิเศษอยู่ที่ สามเก้าเก้า นะครับเป็นรถค่อนข้างใหม่นะครับอ่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับจะพาไปถึงรถคันที่ขายอ่ะราคาถูกสุดอยู่ที่ หกเก้าเก้า นะครับรถแทรกเตอร์รถไถมีใบมีดนะครับมีดันหน้าให้ด้วยนะครับอยู่ที่ เจ็ดเก้าเก้า หกเก้าเก้า <laughs> อ่ะมีไฮไลท์อันนึงนะครับที่อยากนำเสนอนะครับเป็นตัว อี เอฟ ครับ อี เอฟ ปรับลดราคาเหลือสองเก้าเก้านะครับสองเก้าเก้านะครับ อ่ะคันล้อดำๆอ่ะสภาพค่อนข้างสวยเลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดโปรสองเก้าเก้านะครับ อ่าคันนี้ตั้งใจปรับราคาให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้านะรถไม่ได้มีตำหนินะครับอ่ะสภาพดีเลยนะครับอ่ะล้อหน้าทำเป็นดุมสีดำอ่ากระทะดำนะครับดุมแดงนะครับอ่ะยางหลังดอกยังลึกอยู่นะ เนื้อตัวก็สะอาดครับเก็บงานรวมๆแล้วมีรับประกันให้ด้วยนะครับใส่หน้ากากดีเยี่ยมให้นะครับใส่ท่อไอเสียให้อ่าเนื้อตัวสีเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับบังโคลนเดิมนะครับยางหลังยังดอกลึกอยู่จัดโปรที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะคันที่หนึ่งอ่ะอ่ะคันที่สองที่จัดโปรสองเก้าเก้าเดี๋ยวนะเดินหาก่อน <laughs> อ่าสองเก้าเก้า คันนี้ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนเนาะสองเก้าเก้าเสียไม้ไปจอดไว้ไหนเนาะ <laughs> อันนี้โปรสามสองเก้า อ่าก็ลงท้ายด้วยเก้าหมดแหละครับ อ่าอันนี้สามสามเก้าโอ้ลายแมนยูปรับลงเหลือสามสามเก้าปรับลงให้เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็สามหกเก้า ครับอ้าวสองเก้าห้ามีอยู่ประมาณสามคันนะ เอฟ ซี ที่ที่ที่อ่าปรับลดราคาเหลือเหลือสอง เก้าเก้านะครับอ่าแล้วก็มีสามศูนย์เก้านะครับอยู่หลายคันอยู่ สามอันนี้เท่าไหร่ อันนี้สามศูนย์เก้านะครับสามศูนย์เก้าคันนี้ก็สวยนะครับเป็นกระทะ สีดำดุมสีแดงนะครับอ่าจัดโปรสามศูนย์เก้านะครับอ่า อ่ะเจอแล้วนะครับอีกคันนึงสองเก้าเก้านะครับอันนี้ก็สภาพดีนะครับอ่าส่วนรถที่จัดโปรนะครับมันเป็นเงินสดราคาพิเศษนะอ่าไม่ได้รับจัดแนนให้นะครับสองเก้าเก้านะอ่าลูกค้าที่มีความพร้อมเรื่องเงินสดนะครับอ่ารับโปรสองเก้าเก้าไป หรือมีเงินอยู่ประมาณ สองแสน บวกนะครับคุยกันเป็นคันๆไปนะครับผ่อนกับทางร้านได้นะครับไม่ได้ผ่าน leasing นะ อ่าแล้วก็อ่ามันจะมีสามศูนย์เก้าอยู่ประมาณสามคันนะครับแล้วก็สามสองเก้านะครับก็ราคาอยู่ประมาณนี้ครับจัดโปรพิเศษให้ปรับลดราคาให้นะครับอ่า เอฟ ซี ที่สนใจนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโปร เก้าเก้านะครับปรับลดทุกคันนะครับอ่ะนิวฮอลแลนด์ก็รับโปรไปด้วยกับเพื่อนนะครับอ่า อ่าโปร สาม อ่าสองแสน อ่าไม่อยู่ไกลนะครับลดให้หนึ่งหมื่นนะครับเป็นสองห้าเก้านะครับไม่อยู่ไกลนะถ้าลูกค้าอยู่ไกลก็อาจจะกลับมาใกล้ราคาเดิมคือสอง หกเก้านะครับจะไม่ใช่สองห้าเก้านะครับสำหรับ New Holland ที ซี สี่สิบแปด อาร์ นะครับ อ่าอ่าคันนี้ก็น่าจะจัดโปรกับเพื่อนนะครับคันนี้อยู่เท่าไหร่เนี่ย อ่า อ๋อคันนี้ โปร หมื่นเก้าโอ้โหนี่นะครับคันนี้ก็จัดโปรนะครับ น่ะหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับใช้เงินแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับยางสวยสีเส้นนะครับอ่าเดี๋ยวเก็บงานรวมๆให้ก็น่ารักแล้วนะครับอ่า ก็เป็นโปรพิเศษเป็นโปรดีๆที่เอามาจัดให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้ากันนะครับ อ่าทุกคันนะครับปรับลดให้นะครับ อ่าคันนี้ก็สามสองเก้านะครับก็ประมาณนี้นะครับตามต้นทุนสะท้อนต้นทุนอาจจะขาดทุนนิดหน่อยอาจจะไม่มีกำไรนะครับแต่ก็จัดโปรให้นะครับ อ่ะต่อด้วยคันที่ถูกที่สุดในร้านนะครับ <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี จะบ่นเอา หกเก้าเก้านะครับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งสูบนะครับคูโบต้า เค อาร์ ที นะครับสภาพค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ามีตัวนี้ให้นะครับแล้วก็มีดันหน้าให้นะครับอ่าชุดนี้เลยนะครับมันเป็นรถตีเทิร์นลูกค้ามาจัดโปรหกเก้าเก้านะครับอ่าเครื่องดีเกียร์ดีนะครับอ่าใครที่ชอบรถสูบเดียวเอาไปตัดหญ้าเอาไปทำสวนเล็กๆนะครับ อ่าก็รับโปรไปหกเก้าเก้านะครับ อ่าต่อด้วยคันนี้เลยนะครับ จัดโปรเหมือนกันนะครับ New Holland หกหกหนึ่งศูนย์ครับเป็น Ford หกหกหนึ่งศูนย์นะครับก็รับโปรไป สี่สี่เก้านะครับ แล้วก็นี่เลยครับ เก้าหมื่นเก้าพัน อ่าจัดโปรพิเศษให้เลยนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สามสิบสี่แรงพร้อมด้านหน้าผ่านหลังนะครับ อ่า อันนี้ก็หนึ่งหนึ่งเก้าอ่ะประมาณนี้นะครับสนใจคันไหนอยากได้คันไหนโทรหาเซลอ้วนได้นะครับทุกคันจัดโปรนะครับอ่า ต่อราคามาเลย <laughs> ขายได้ขายนะครับเป็นโปรที่จะอ่านำเสนอให้ลูกค้าเป็นโปรที่อยากตั้งใจนำเสนอให้ลูกค้าอ่าพิเศษนะครับเป็นช่วงที่เรียกว่าโปรเก้าเก้านะครับเป็นโปรที่พยายามปรับ อ่าลดราคาให้นะครับให้ราคามันน่ารักนะครับให้เป็นราคาที่ เอฟ ซี อยากได้นะครับอ่า ราคาทุนทุกคันนะครับ กำไรไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทุนทุกคันนะครับอ่ะสนใจนะครับอ่ะมีเงินดาว หมื่นเก้าพัน บาท มีเงินดาว สองหมื่นเก้าพัน มีเงินดาว สามหมื่นเก้าพัน อ่ะหรือจะซื้อสดในราคา ลงท้ายด้วย เก้า นะครับ อ่ะมารับโปรกันนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับให้จำนี้คันนี้จำได้นะครับคันนี้จำได้เคยขายอยู่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับวันนี้ปรับไม่เอากำไรเลยนะครับ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับลงท้ายด้วย เก้า เหมือนกันนะครับนี่คันนี้มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับสวยเลยนะครับเหลือสามศูนย์เก้านะครับ อ่ะสนใจมารับโปรกันนะครับอ่ารถที่ขายทุกคันนะครับอาจจะมีด้านหน้ามีผ่านหลังนะเวลาจอดไว้จะไม่มีอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ดูนะครับอ่าแต่เวลาลูกค้าซื้อมีด้านหน้ามีผ่านหลังให้ทุกคันนะครับอ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ